ดีครับ พบกับดัมแมนเรซซิ่งครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ หลังจากที่โดนฝนกระหน่ำ รถออกไม่ได้จอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ปาดออกปาดออกไปข้างเนี่ย
จะออกยังไงดี ตอนเช้า เดี๋ยวให้เสี่ยป้อมปาดหน่อย จะออกได้หรือเปล่า กับดินเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้นะ
เอ็งปาดไปปุ๊บ
เอา งานนี้ป๋าตุงจัดเองเลย
น้ำมันจะหมดแล้วนี่
น้ำมันจะหมดอีก
ว่าน้ำมันจะหมด
<laughs> ขึ้นปุ๊บน้ำมันจะหมดปั๊บเลยนะป๋าตุงนะ เอางานนี้จัดเองเลยครับ แค่นี้บ่ บรรยากาศอย่างนี้นี่เรียบร้อยเลยครับ หน้านี้นี่ทำงานลำบากมาก โอ้ต้องปาดออกอย่างนี้นะ ป๋าตุงจะไล่ออกมาข้างๆ เอาที่เป็นขี้โคลนออกไปก่อนขี้เลนนะ ที่เปียกออกไปก่อน ถ้าเอาไว้อยู่ข้างบนนี่มันก็จะเหมือนเดิม โอ้แรงเหมือนกันครับป๋าตุงนี่ สายแรงสายแรง โอ้โหดครับโหด <laughs> รอบนี้มาหนักครับ ถือว่า จัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับฝน ไม่ตกมาหลายวัน วันนี้ได้มาก็มาหนักเลย รถออกไม่ทันครับ ลำบากเลย ทีแรกจะออกแล้วแต่ว่า คิดว่ามันจะมาน้อยครับมาไม่เยอะก็พอออกได้ที่ไหนได้ มาเต็มที่เลย เอาก็มาถึงจุดนี้ครับ ที่อันตรายที่สุด จะอยู่ตรงจุดนี้ เพราะว่าเป็นดินเหนียว ตรงนี้จะสูงครับ แล้วก็มีคลองข้างๆนะ ตรงนี้อันตราย ถ้าเป๋มานี่โอกาสตกคลองเยอะครับ ถ้าปาดไล่ออกข้างๆแบบนี้ คาดว่าน่าจะไปได้นะ น่าจะไม่มีปัญหา กับดินเละๆ วันนี้ แค่ย้ายรถออกก็เหนื่อยแล้วครับทีมงาน เอา โอ้ พี่หลิวลองทางเลย ว่าเป็นไง ไปได้หรือเปล่า รถเปล่านะ โอ้ เป๋ครับ มีเป๋ อ้าว ผ่านครับ ผ่าน อ้าว มาดูพี่แซมมั่ง จะผ่านหรือเปล่า โอ้ สายควัน สายควัน อ๋อ ผ่านครับ ผ่าน อ้าว คันนี้เสี่ยมิ่มล้อเหล็กบ้าง ขอพับกระจกหน่อย อ้าว เสี่ยมิ่มล้อเหล็กน่าจะไม่มีปัญหานะ อ้าว ผู้จัดการขับเองครับ ผ่านหรือเปล่า สบายสบายนะ
ไอ้ ยิง DL ครับ
โอ้ ยิง DL นะ <laughs> ตลกนะเสี่ยมิ่มเลย <laughs> DL ว่างั้น <laughs> อ้าว ไปแล้ว โอ้ ผ่านครับ ต้องปาดโคลนออกแบบนี้ครับ ถ้าไม่ปาดอย่างนี้นี่ไปไม่รอดแน่ เอาเรียบร้อยครับ หลังจากที่ เดินมาประมาณกิโลหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ช้ำเลยป๋าตุงบอกช้ำวันนี้ เดินออกมากิโลหนึ่งเพื่อจะมาทางออก โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับวันนี้ เสี่ยมิมขับเองเลยวันนี้6 ล้อนี่ออกมาลำบากแล้วแมคโครลำบากเหมือนกันครับ <laughs> เป็นอะไรที่เถ้าแก่แมคโครกลัวครับการเดิน เถ้าแก่บางคนนี่เดินประมาณ200 เมตรนี่ยังเสียวครับไม่ค่อยอยากให้เดินนะ บอกว่าซ่อมแพง แต่นี่เสี่ยมิมเดินมาเลยกิโลหนึ่งวันนี้ จำเป็นครับ ขนาดเทรลเลอร์ยังออกไม่ได้ครับ เอาต่อไป ก็เป็นการขึ้นเทรลเลอร์ น่าจะหยุดอีกหลายวันครับสภาพแบบนี้ หลังจากที่รอบก่อนก็หยุดไปประมาณ 4-5 วันนะ รอบนี้จะได้หยุดอีกแล้ว ครับโดยพี่หลิวครับหลิวกดยับนะสวัสดีครับ โอ้ได้ทุกอย่างครับพี่หลิวนี่ <laughs> ผมหาเกียร์ไม่เจอนะคันนี้ <laughs> อันตรายครับรถเยอะ ต้องยืนคุมรถครับ ตัวเดินเร็วข้างหนึ่งช้าข้างหนึ่งครับ การขึ้นก็จะลำบากหน่อย
เรียบร้อยเบรกเลย
เลี้ยวปล่อยเบรกเลยเลี้ยวปล่อยเบรกเลย ปล่อยเบรกเลย เร็ว มันลื่นมันลื่น มันลื่นครับ
เบรกไว้
เหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกไว้ เหยียบเบรกไว้ เอา ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลย อันตรายเหมือนกันครับ ถ้าขึ้นลื่นๆ แบบนี้นี่ มีเสียวครับ เพราะว่าโคลนจะติดกับแท็กเยอะ ทำให้ลื่น ไม้มันจะเปียกด้วยนะ ไม้ปูก็เปียกด้วย เอา เรียบร้อยครับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ